พระปลอม ภิกษุทั้งหลาย ลาที่เดินตามฝูงโค แม้มันจะร้องว่าข้าเป็นโคข้าเป็นโคก็ตาม แต่สีของมันหาเป็นสีโคไม่ เสียงของมันหาเป็นเสียงโคไม่ เท้าของมันก็หาเป็นเท้าโคไม่ มันได้แต่เดินตามฝูงโคไปข้างหลังแล้วร้องว่าข้าเป็นโคข้าเป็นโค ดังนี้เท่านั้น ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปก็ฉันนั้น แม้เดินตามภิกษุทั้งหลายไปข้างหลัง จะร้องประกาศว่าฉันเป็นภิกษุ ฉันเป็นภิกษุก็ตาม ความปรารถนาในการประพฤติศีลสิกขาของเธอ ไม่เหมือนภิกษุแท้ทั้งหลาย ความปรารถนาในการประพฤติจิตตสิกขาของเธอ ไม่เหมือนภิกษุแท้ทั้งหลาย ความปรารถนาในการประพฤติปัญญาสิกขาของเธอ ไม่เหมือนภิกษุแท้ทั้งหลาย ภิกษุรูปนั้นเดินตามหมู่ภิกษุประกาศเอาเองว่า ฉันเป็นภิกษุ ฉันเป็นภิกษุดังนี้เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงสำเนียกศึกษาอย่างนี้ว่า ความปรารถนาในการประพฤติศีลสิกขาของเราต้องเข้มงวดเสมอ ความปรารถนาในการประพฤติจิตตสิกขาของเราต้องเข้มงวดเสมอ ความปรารถนาในการประพฤติปัญญาสิกขาของเราต้องเข้มงวดเสมอ พวกเธอพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ข้อความจากคัทธรสูตร ให้ข้อคิดว่า ในพระพุทธศาสนา ก็อาจมีผู้แอบแฝงเข้ามาอาศัยพระศาสนาหากิน ปลอมเป็นพระ คนพวกนี้ส่วนมากก็บวชถูกต้อง มีอุปัชฌาย์อาจารย์ แต่อุปัชฌาย์อาจารย์ปล่อยปละละเลย ไม่อบรมสั่งสอน ถูกความอยากใหญ่ครอบงำ ตั้งตนเป็นอาจารย์ จัดฉาก โฆษณาตัวเองเพื่อสร้างความเด่นความดัง ไม่สนใจศึกษาปฏิบัติ บ้างก็สอนธรรมะผิดๆถูกๆ บ้างก็ละเมิดพระธรรมวินัยอย่างร้ายแรง คนพวกนี้ถึงจะบอกใครต่อใครว่าอาตมาเป็นพระ ก็หาใช่พระไม่ พระพุทธองค์ทรงเปรียบเห็นภาพอย่างชัดเจน คือเปรียบดุจลาในฝูงโค ยังไงยังไง มันก็เป็นลาวันยังค่ำ พระปลอมอาศัยพระศาสนาหากิน นับว่าบาปอยู่แล้ว ญาติโยมที่อุปถัมภ์บำรุง หรือสนับสนุนพระปลอมนั้น บาปกว่าหลายร้อยเท่า เพราะให้กำลังอลัชชีทำลายพระพุทธศาสนา เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นบางท่านบางคนบอกว่า เห็นแก่ผ้าเหลือง จึงให้การสนับสนุนพระทุศีลเหล่านี้ ตามจริงแล้ว ผ้าเหลืองหรือว่าผ้ากาสาวพัสก็เพียงแค่ผ้าคลุมกายของนักบวชเพื่อป้องกันความละอาย เพื่อใช้ปกปิดอวัยวะน้อยใหญ่ก็เท่านั้น ผ้าเหลืองก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไร อยู่ที่การประพฤติการปฏิบัติต่างหาก ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ลองพินิจพิจารณาดู ว่าพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบให้เรามองเห็นอย่างชัดเจน ฉะนั้นทุกวันนี้เราจะศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องใช้ปัญญาด้วย ไม่ใช่ศรัทธาแบบงมงาย หูมืดตามัว ศรัทธาแบบลูบๆคลำๆ หลวงพ่อฉัน หลวงปู่ฉัน พระของฉัน ใครแตะไม่ได้ ไม่ใช่ไปยึดมั่นถือมั่นกับองค์ใดองค์หนึ่ง ฉะนั้นทุกองค์ก็ล้วนนำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงมาปฏิบัติ มาสอนญาติโยมกันทั้งนั้น ฉะนั้นอย่าลืมพระพุทธเจ้าสำคัญที่สุด เราต้องศรัทธาให้มั่นคง ให้แน่นแฟ้น อย่างงอนแง่น อย่าคลอนแคลน ศรัทธาในพระธรรม ศรัทธาในพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง จงประสบแต่ความสุขกาย สบายใจ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
南无汉来南那多来呀耶南无阿利耶波罗揭谛娑婆来耶菩提萨埵波耶摩诃萨埵波耶摩诃迦卢尼迦耶安萨婆来巴嘿苏达来达谢南无释迦利多利摩诃耶波罗揭谛舍佛来灵多波南无那来金智须利摩诃观多萨弥萨婆诃达多苏婆诃斯云萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩发帝多怛侄他南无波卢须。